ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเราสามารถรู้ได้ก่อน เรารักษาได้รวดเร็วขึ้น เราก็จะป้องกันการ progress ของไอตัวกระดูกสันหลังคดเนี่ยได้ดีขึ้น โดยปกติแล้วเนี่ย กระดูกสันหลังคดถ้าเป็นในองศาที่น้อยนะฮะเราเรียกว่าลักษณะเป็นน้อยถึงองศาปานกลางเนี่ยประมาณ 40 องศาก็คือพวกนี้เนี่ยเราจะมีการเอ็กซเรย์ในยุคปัจจุบันก็มีตั้งแต่เอ็กซเรย์รังสีน้อยมีอะไรหมดนะฮะถ้าเป็นยังน้อยอยู่เราสามารถใส่สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น brace เหมือนเสื้อเกราะนะฮะตัว brace เนี่ยไม่ได้ทำให้ องศาเนี่ยดีขึ้นแต่เป็นการป้องกันไม่ให้องศาที่กระดูกหลังคดเนี่ยแย่ลงนะฮะเขาก็แนะนำว่าในคนที่เป็นน้อยหรือเป็นปานกลางอาจจะต้องใส่ brace เนี่ยยาวนานประมาณ 20 ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ได้ผลการรักษาที่ดีแต่ก็สามารถถอด brace ออกได้ตอนที่เล่นกีฬาหรืออาบน้ำจะเป็นลักษณะนั้นครับถ้าองศาที่เป็นมากขึ้นหรือเป็นลักษณะ องศาที่เราเรียกว่าเป็น progress คือการเจริญเติบโตขององศาเนี่ยเร็ว ในยุคปัจจุบันก็ใช้วิธีการผ่าตัดเป็นหลักครับในยุคนี้เลยถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเราสามารถรู้ได้ก่อน ว่าลูกหลานเราเป็น เรารักษาได้รวดเร็วขึ้นเราก็จะป้องกันการ progress ของไอตัวกระดูกสันหลังคดเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะจริงๆแล้วกระดูกสันหลังคดเนี่ยมีความสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นแล้วโอ๊ยคดเอียงแต่จริงๆแล้วอ่ะที่เกิดขึ้นในเด็กเนี่ยเด็กเขาจะมีปัญหาทางด้านจิตใจด้วยบางคนก็อายเพื่อนตัวเอียงเพื่อนล้อนะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วเราจะต้องรักษาให้ครบให้หมดครับ